เอกเอกเอกครับสำหรับวีโก้นะครับ เพิ่นลูกค้าเพิ่นมายกคาดครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนคาด OMC นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องวอลเวอรีนนะครับ มาถอดกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับหลังจากที่เอาถอดออกมาแล้วนี่คือแผ่นคาดเดิมแผ่นคาดของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นมาเปลี่ยน
ถืออีหวยปิง
อ่าครับสำหรับรถวีโก้นะครับ เพิ่นมายกคาดกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนำนะครับ น้ำมันเครื่องก็สิใส่เป็น วาโวลีนนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ตอนนี้สร้างเริ่มเอกเอกเอกกำลังสิทำการเปล่งน้ำมันเครื่องออกนะครับ
ปิง
เอาละครับหลังจากที่เราปล่อยน้ำมันเครื่องออกเราก็สิมีท่อดูดน้ำมันเครื่องนะครับ ดูดเพื่อที่จะให้น้ำมันเครื่องอยู่ท้องอ่างออกให้เบิดนะครับ หลังจากที่เราดูดออกแล้วนะครับเราก็สิมาทำการขันกันเลยนะครับ ขันแล้วเราก็สิมาร์กไว้นะครับ เพื่อ
ก่อนเฮ็ดก่อนมันสิบ่เห็นปากกาเฮ็ดก่อนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน็อตก่อน
ฮะ หลังจากที่เราขันแล้วเราก็สิมาทำการมาร์กกันเลยนะครับ ปากกาโบออกไป อ่านะครับ มาเพื่อที่จะไอ้หัวว่าเขาขันล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเติมกันเลยครับไป อ่ามาครับมาถึงขั้นตอนการเติมกันเลย สำหรับบีโก้ก็สิใส่อยู่เจ็ดลิตรนะครับ เอากำลังสิพากันเติมนะครับ อ่าลูกค้ามันแจ้งเพิ่มเติมมานะครับ เป็น ปืนข้อมแยดังนะครับ กับ ข้อทอแตกนะครับ เราก็สิทำการถอดแล้วก็เชื่อมเพิ่นเลยครับ ส่วนข้อมแยเราก็สิเอาไปเช็คให้เพิ่นนะครับ มารอดูกันเลยนะครับ อ่ามาแล้วครับ เราก็ทำการเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิสตาร์ทรถไว้ประมาณห้านาทีแล้วก็ดับไว้นะครับ แล้วก็มาทำการเช็คกันเลยนะครับ อ่าน้ำมันที่อยู่ ขีดพอดีเลยนะครับ น้ำมัน ที่ใสแห้งนะครับ พอเราดูดท้องรางออกนะครับ อ่าครับ นี่เป็นข้อทอนะครับที่ลูกค้ามันแจ้งมาว่ามันแตกนะครับเราก็ทำการถอดออกมาแล้ว มันแตกอยู่นี่นะครับ เปิดไฟนะ เออ นี่นะครับ ข้อทอลูกค้าสิแตก เราก็สิเสื่อมแล้วก็ใส่ให้เพื่อนนะครับ แตกอ้อมด้วยนะครับ มาทำการเสื่อมกันเลยนะครับ พอ อ่าครับมาถึงขั้นตอนการปักใส่อะไรกันแล้วครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ เออ
เอาลงปะ เป็นไงปะ
อารมณ์เนี่ย
อย่า เดี๋ยวไปดิ
ว่าเห็นเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านี่ครับนี่คือตัว แผ่นไม้นะครับพอใส่เข้าไปนะครับ
นี่เอาอันนี้ เห็นอยู่ปะ
ครับผมมาประกอบกันเลยครับ
นี่บอลหล่อเลยเลยนะ
นี่ก็เป็นข้อทอที่เขาเสื่อมเนี่ยนะครับเหลือแค่ประกอบแล้วก็ ลองส่งงานลูกค้าได้เลยครับ อ่าครับมาถึงขั้นตอนการใส่ ฝาครอบวาล์วนะครับนี่เป็น คือลูกยาง ที่จะเปลี่ยนใส่ให้ลูกค้านะครับ คือลูกยางตัวเก่าลูกค้า มันแข็งนะครับแล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันหัว อ่าครับมาประกอบกันเลย เอาไว้เอาแล้วได้ยัน
อ่ะ นี่นะครับของอ้ายเพิ่นมีเพิ่มเติมนะครับ
ของวีโก้
โช้ค แมนวีโก้คันนี้แหละคันยกขัดเพิ่มเติมโช้คหลังนะครับ คู่หลังแกนสิบหก แกนสิบหกมิลเป็นของมิยาโมโตะนะครับ ตัวนี้ใส่งานนึบเกลื่อน นึบกว่าโช้คเดิมแน่นอนนะครับ แต่ว่าหางปรับระดับอ่าปรับระดับบ่ได้ แต่ใส่งานบรรทุกหนึ่งตันถึงสามตันนะครับ ใส่บรรทุกได้
ตอนนี้กันเดี๋ยวจ้างกันนะครับมันไง
อ้าว ทำการถอดกันเลย
อ่าเดี๋ยวจะทำการถอดเปลี่ยนให้ไอ้เพื่อนนะครับ เอา
อ่าครับ สำหรับ ฝาขอบวาล์วเราก็ใส่เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปใส่โซ่หลังนะครับ แล้วก็สิทำการ ไปลองรถนะครับ แล้วก็สิส่งงานลูกค้านะครับ อ่าครับสำหรับโซ่เข้ากับติดตั้งที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเบอร์ไหน สามสิบพันโอ้ห้าสิบ
อ่าเอาเอารถลงแล้วก็พาลูกค้า ไปลองกันเลยนะครับ
อ่านะครับ ตอนนี้ก็ออกมาลองรถลูกค้านะครับ อ่ายกคลัตช์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีเปลี่ยนโช้คหลังคู่หนึ่ง แล้วก็แก้ชุดซีลไอ้ฝาครอบวาล์วนะครับรั่วซึม อ่าเดี๋ยวออกมามาลองคลัตช์นะครับ คลัตช์ เป็นเก้านิ้วผ้าผสมนะครับ เก้าจุดห้านิ้วผ้าผสม
มีน้ำมันเครื่องเลยจ้ะ
อ่าเป็นคลัตช์ของ OMC นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมน้ำมันเครื่องนะครับ
มีน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ข้อทอครับเสื่อมข้อทอใหม่
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งคลัตช์ก่อนนะครับ ใหม่ๆก็อาจจะมีลื่นนิดๆ แต่ว่าคันนี้บ่น่าจะลื่นนะ เพราะว่าเป็นรถ remap ธรรมดา บ่ลื่นบ่ลื่น อ่าถือว่าจับนึบจับดีนะครับคลัตช์ OMC ผ้าผสม สำหรับคันนี้ กะแรงมาแรงบิดบ่ได้หลายนะครับ กะ remap อยู่ในสเต็ปใช้งาน ถือว่าขี่ม่วนนะครับ คลัตช์ก็บ่ได้แข็งแรงนะครับ แข็งกว่าคลัตช์เดิมอยู่นิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหวีสองชั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าลองนะครับผม
เอาครับสำหรับวีโก้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเพิ่นมายกคลัตช์ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ แก้รั่วซึมนะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คนะครับเป็นโช้คหลังนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมคือข้อท่อเพิ่นแตกนะครับเพิ่นได้เชื่อมให้นะครับ ทางเฮาก็ให้แก้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็สิมาเสร็จทำความสะอาดแล้วก็ส่งงานลูกค้ากันเลยนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับที่เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าจะเป็น เปลี่ยนอิหยังต่างๆนะครับสนใจติดต่อได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับร้านของเราตั้งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีนะครับ ครับ